รีวิวหมายืดกันจ้า เห็นน้องคนหนึ่งใน TikTok นะคะ คุณแม่เขาซื้อมาให้แล้วตลกมาก ชอบมากเลยสั่งมาด้วย เราสั่งเป็นน้องหมากับน้องหมูมาอย่างละตัวนะ ดูตูดนาง น้องหมูตัวสีชมพูทำจากซิลิโคนนิ่มๆนะคะ เวลาบีบก็คือเพลินมือมาก เสียดายนิดนึงของเรามามีตำหนินิดหน่อยตรงจมูกนะ แต่ก็ช่างมันไม่ได้มีผลต่อการเล่นอะไรหรอก ถัดมามาแกะอีนางหมาดีกว่า ตูดก็คือไม่แพ้หมูเลย ที่สำคัญคือดึงออกยากกว่าหมูอีก อีนางอ้วน หน้าตาก็คือแบบแค่เห็นหน้าก็ตลกแล้ว พุงนี่คือชิดพื้นเลย เกิดมายังไงอ้วนขนาดนี้ เราว่าหมูเนี่ยมันนิ่มกว่าตัวหมานะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวหมูมันไม่ได้มีลักษณะ detail ของเส้นขนอะไรอ่ะ มันก็เลยนิ่มกว่า วิธีการเล่นก็ไม่ยากอะไรก็แค่บีบบีบบิดบิดไป ข้างในทั้งสองตัวนี้มันจะมี detail ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับมีเม็ดทรายอยู่ข้างใน มันก็เลยทำให้เวลาที่เราบิดบิดไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปทรงแบบนั้น ถ้าอยากให้กลับมาเป็นทรงเดิมก็แค่ม้วนๆไปม้วนๆมาเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นทรงเดิมเองนั่นแหละจ้ะ อ่ะ เรามาลองดูอีนางหมาตัวนี้ดูบ้าง ที่ตลกเลยคือนอกจากหน้าตาจะตลกแล้ว บีบไปบีบมา มีแต่คนบอกว่านางอ่ะ เหมือนจิ้งจก ทางเราก็พิสูจน์แล้วว่า เออ ยิ่งตัวยาวเท่าไหร่ ยิ่งเหมือนจิ้งจกเท่านั้น ประหลาดมาก แต่ใดๆก็คือตูดก็ยังหน้าตีเหมือนเดิม และที่มากไปกว่านั้นคือ บิดไปแล้วจะจับให้กลับคืนทรงยากกว่าหมูอีก บิดแล้วบิดอีก บิดไปม้วนมา ม้วนแล้วม้วนอีก เอวก็ยังคดอยู่อย่างนั้น ก็เลยยอมแพ้ไปนะคะ หาสาระไม่ได้เลยจากของเล่นอันนี้นอกจากคลายเครียดเท่านั้น ตอนนี้กำลังคิดจะตั้งชื่อให้นางทั้งสองตัวอยู่ ชื่ออะไรดี นอกจากนี้ร้านที่เราไปซื้อเขายังมีของแถมให้เราด้วย อันนี้เป็นสบู่แผ่นพกพา เป็นลักษณะเป็นแผ่นบางๆคล้ายๆกระดาษซับมัน พอจะใช้ก็หยิบมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาไปล้างมือได้เลย สะดวกมากๆ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันคือเต่าทองแมลงแห่งความโชคดี มองไปมองมาก็เห็นแต่เต่าสีทอง ไม่เห็นแมลงสักตัว